การเตรียมตัวก่อนวัดสายตา สิ่งที่ควรรู้ก่อนวัดสายตา ควรทำอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ 1. พักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง 2. ใส่ใจโรคประจำตัว หากมีโรคประจำตัว เช่น โรคความดัน เบาหวาน หรือโรคภูมิแพ้ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนวัดสายตา เนื่องจากโรคบางโรคมีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพดวงตา 3. สำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำ ควรถอดคอนแทคเลนส์อย่างน้อย 30 นาที ก่อนตรวจวัดสายตา 4. นำแว่นเดิมที่ใช้อยู่มาด้วย เพื่อจะช่วยให้สามารถวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาการมองเห็นได้ดี 5. ควรงดดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย 24 ชั่วโมง เพื่อความแม่นยำในการตรวจวัดสายตา และความคงที่ของสายตา แว่นอินเตอร์สาขามหาชัย บริการตรวจวัดสายตาฟรี ไว้ยินดีให้บริการค่ะ